สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่พลังงาน สิบ ใบ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอเช็คพลังงานของในตัวตนของคุณก่อนเป็นไพ่ของ สิบ ใบ เป็นไพ่ของเซลติคอสนะครับ ขอดูพลังงานของพื้นดวงชะตา ของชาวธาตุไฟ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอขอดูพลังงานนะครับ เป็นไพ่ของ Victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางแห่งชัยชนะ ความทุ่มเทในตัวของคุณ มีไพ่แห่งการที่คุณอาจที่มีพลังแห่งความขยันความตั้งใจในหน้าที่การงานเป้าหมายแห่งชัยชนะในตัวของคุณอยู่ก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ เป็นไพ่ของคนที่มีการวางแบบแผนแนวทางเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณก็ได้ เป็นคนที่มีความคิดที่เป็นมองถึงอนาคตทางด้านการเงินของคุณนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุย หรือมีพลังงานการที่มีการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนกับอดีตที่ผ่านมาเป็นพลังงานของประสบการณ์ที่ผ่านมาในตัวของคุณนะ เป็นไพ่ของการ move on ออกมากับปัญหา ปัญหาที่ผ่านมาที่จะเป็นปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไข เป็นปัญหาที่ไม่ได้รับการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันก็ได้ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของคุณนะครับ การฝ่าคลื่นลมมรสุมต่างๆ กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ เป็นไพ่ของ King of Wands ราชาแห่งไฟ เป็นพลังงานคนที่มีความมุมานะความขยันในหน้าที่การงานของคุณนะ เป็นไพ่ของคนที่มีความทุ่มเทพร้อมที่จะปกป้องกับคนที่คุณรักนะครับ เป็นไพ่ของ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ เป็นไพ่ของแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของตัวเอง เป็นไพ่ของความโดดเด่นในตัวของคุณนะ เป็นไพ่ของความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่ของการที่เป็นเหมือนการที่เป็นดาวเด่นในสิ่งต่างๆที่คุณทำอยู่ก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของหนึ่งดาบความจริงความชัดเจน การที่ยอมรับกับความเป็นจริงกับอดีตที่ผ่านมา หรือการที่รับรู้ความ จริงกับอดีตที่ผ่านมาของคุณแล้วนะเป็นไพ่แห่งการฝ่าฟัน ท่านมีไพ่ของหนึ่งดาบเนี่ยอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดคุณจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆที่แก้ไขด้วยตัวของคุณนะครับเป็นไพ่พลังงานของไพ่ Six of Cups เป็นไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆที่ยังลืมกันไม่ได้หรือที่ยังตัดกันไม่ขาดในความรู้สึกในตัวของคุณก็ได้นะครับหรือการที่คนคนหนึ่งคิดถึงวันเก่าๆวันเดิมๆที่เคยเอาใจใส่ที่เคยดูแลวันที่เคยเป็นครอบเป็นครัวกับคุณ Eight of Cups เป็นไพ่ของในความคิดเป็นพลังงานการ Eight of Cups เนี่ยเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ดีการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวเองโอกาสแห่งการเริ่มต้นในตัวของคุณนะครับเป็นไพ่ของสิบไม้เท้าความพยายามการแบกกับความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่มีความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆเป็นคนที่มีการที่รับผิดชอบสูงในตัวของคุณนะครับเป็นไพ่พลังงานของไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ของ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษการที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองเป็นคนที่ทะมัดทะแมงเป็นคนที่อาจที่จะมีพลังงานการที่มีคนคนหนึ่งที่เหมือนคนที่เท่าเทียมคนที่ยุติธรรมคนที่เหมือนมีความรู้สึกเดียวกันกับคุณในช่วงนี้อาจที่จะได้พบเจอกับคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับมีไพ่พลังงานของการที่ การเวลาที่กำลังที่จะเป็นจริงในตอนนี้ของคุณนะเป็นไพ่แห่งการที่เหมือนตอนเนี้ยกับความรู้สึกต่างๆในตอนนี้เป็นไพ่ของเพียงแค่ต้องรอความปรารถนาจะเป็นจริงตามธรรมชาติในสิ่งที่มันเป็นวันที่หมุนไปเรื่อยๆในวันเวลาในสิ่งต่างๆที่คุณทุ่มเทกับในสิ่งที่คุณทุ่มเทอยู่วันเวลาและสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่ในอนาคตข้างหน้าของคุณในสิ่งที่คุณวางแบบแผนในสิ่งที่คุณวางเป้าหมายไว้กับคุณก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานการที่ ความเป็นอิสระ ความเป็นอิสระและการกำหนดเส้นทางด้วยตัวของคุณเองเป็นไพ่แห่งการที่คุณเป็นคนที่กำหนดเส้นทางในตัวตนของคุณนะครับเป็นไพ่แห่งการก้าวเดินเส้นทางต่างๆนะ มีไพ่ของโอทัลล่าเป็นไพ่พลังงานของมรดกทรัพย์สินหรือมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกทรัพย์สินในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะครับมีไพ่ของความเจริญรุ่งเรืองประสบการณ์เพิ่มขึ้นและสมบูรณ์ในตัวของคุณเองนะเป็นไพ่แห่งการที่มีการที่เหมือนความมั่นคงในทางด้านการเงินของคุณด้วยก็ได้นะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ เป็นไพ่ของเซลติคอสพลังงานของไพ่สิบใบนะครับในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะครับเป็นพลังงานของการที่มีคนเก่าๆคิดถึงวันเวลาที่คุณกับเขาเคยก้าวเดินด้วยกันเป็นไพ่ของ victory แห่งความสำเร็จเคยมีเป้าหมายเดียวกันเคยพูดถึงเรื่องอนาคตเคยวางแบบแผนไว้ด้วยกันมีไพ่พลังงานของไพ่คู่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไพ่แห่งการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการกลับเข้ามาเคลียร์ใจซึ่งกันและกันทุกสิ่งทุกอย่างความเสมอต้นเสมอปลายเป็นเครื่องพิสูจน์กับคนคนหนึ่งนะครับ ที่อยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างความชัดเจนเป็นเครื่องพิสูจน์กับคนคนหนึ่งนะ การที่มีคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นหรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณเคย support ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการเงินทรัพย์สินเงินทองต่างๆแก่เขาก็ได้นะ อขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ มีไพ่ของ King of Swords นะ เป็นไพ่ของราชาถือดาบ ราชาแห่งสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วกับความรู้สึกในตัวของคุณนะ เป็นไพ่ของความเข้มแข็ง เป็นไพ่ของความเป็นผู้นำในตัวของคุณนะ ชาวธาตุไฟนี่เป็นพลังงานของคนที่มีความเป็นตัวตนในตัวตนของตัวเองสูงนะครับ เป็นไพ่พลังงานของการเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน หรือมีการที่มีฝ่ายที่ช่วยเหลืออยู่ฝ่ายเดียว หรือมีคนที่ทิ้งภาระหนี้สินความรับผิดชอบไว้ให้กับคุณก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่ ดี เอ็ม เพ เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส มีพลังงานของคนที่เกิดวันศุกร์ก็ได้นะ คนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์อาจที่มีพลังงานของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพฤษภกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นไพ่แห่งการวนกลับการชั่งใจในความรู้สึกนะ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับความรู้สึกในตอนเนี้ยมีการลังเลหรือความที่เป็นคุณที่พยายาม ที่ประคับประคองอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ The Fool คนคนนี้อาจที่มีพลังงานของคนที่ไม่ได้วางแบบแผนไม่ได้วางเป้าหมาย หรือเป็นคนที่คบไปเรื่อยรักไปเรื่อยในความรู้สึกก็ได้นะ เป็นไพ่ของ The Fool เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้คิดอะไรในอนาคตในตัวของเขาก็ได้นะ เป็นไพ่ของการที่มีคนคนหนึ่งอาจที่จะในวันเวลาที่ไม่มีคุณที่เคยห่วงใยคอยเตือนเขาคอยบอกเขาคอยให้คำปรึกษาแก่เขาเขาอาจที่เป็นฝ่ายที่เหมือนคนคนหนึ่งที่ไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตของเขาก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่คิงถือดาบนะไนท์ถือดาบนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่ฝ่าฟันไปข้างหน้าการเผชิญหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ The Lover ห้วงแห่งความรัก เป็นพลังงานของ The Lover เนี่ย เป็นไพ่ของชาวเมถุนลัคนาเมถุน เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนคนคนหนึ่งอะที่มันเหมือนกับความรู้สึกของคุณในช่วงนี้ที่เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองมากขึ้นก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของความรู้สึกถ้วยกับความรู้สึกที่น้อยใจในความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้นะ มีไพ่ของความที่การกลับมารักตัวเองมากขึ้น ความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องญาติพี่น้องเพื่อนเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่ของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งวันเวลาโชคชะตาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนคำพูดคนก็เปลี่ยนได้ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้นะครับคำสัญญาที่ให้ไว้ก็เปลี่ยนได้ คุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของของคุณนะโชคชะตาสิ่งต่างๆในวันเวลา ที่เป็นวันเวลาข้างหน้าของคุณ เป็นไพ่ของการที่ทุกสิ่งทุกอย่างกาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นไพ่ของสิบเหรียญ ความมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทอง เงินเก็บที่เพิ่มพูนของคุณนะครับ เป็นไพ่ของความมั่นคงทางด้านการเงินของคุณนะ เป็นไพ่ของ The Hierophant เป็นพลังงานของคำอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นไพ่ของคำอธิษฐานของคุณการตื่นรู้ก็ได้ หรือการที่คุณไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะครับมีไพ่ของคำอธิษฐานกับคำอธิษฐานเนี่ยคำอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานแห่งความผูกพันหรือมีคนที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีขอเริ่มต้นใหม่ในวันเวลาที่ไม่มีคุณที่เคยเอาใจใส่เขาก็ได้ในวันนี้ก็อาจที่เป็นฝ่ายที่เหน็บหนาวอ้างว้างในวันเวลาที่คุณหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคุณซะมากกว่าก็ได้นะครับเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองนะเป็นไพ่พลังงานของไพ่ Knight of Cups เป็นไพ่ของโอกาสแห่งการเริ่มต้น The Temperance การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงความผูกพันความผูกมัดเป็นไพ่ของคนที่มีไพ่ของการอธิษฐานขอพรร่วมกันมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอกัลยาณมิตรที่ดีของคุณก็ได้นะเป็นไพ่ของการที่ออกโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ดีในตัวของคุณเองก็ได้นะเพราะในตำแหน่งความคิดอาจที่มีพลังงานการที่คุณอยากที่จะเริ่มต้นให้กับตัวของคุณเอง กับสิ่งใหม่ๆกับคนใหม่ๆที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้นะครับหรือการที่มีคนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสตื่นรู้เห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่สายห่วงใยในความเวลาที่มัน มันเหมือนกับความห่วงใยที่เขาทำสิ่งที่ดีที่สุดหลุดมือออกไปก็ได้นะด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณได้นะครับอขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ ในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ขอดูพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาก่อนนะครับอขอดูพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขานะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ The Star นะเป็นพลังงานของความที่เหมือนคนคนหนึ่งที่แอบมองมาคุณอาจที่มีพลังงานความโดดเด่นขึ้นหรือการที่มีหน้าที่การงานในหน้าที่การงานที่เติบโตของคุณเป็นไพ่ของ Victory แห่งความสำเร็จโอกาสเส้นทางแห่งชัยชนะเป็นไพ่แห่งการเดินหน้าของคนคนหนึ่งที่อยากกลับเข้ามา ในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ The Magician เป็นพลังงานของไพ่คนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษ หรือเป็นไพ่แห่งการวนกลับการหวนคืน หรือการดูแลในตัวของคุณเป็นไพ่แห่งการกลับมาพูดคุย ปรับความเข้าใจกันก็ได้ รู้สึกผิดกับคำกับความรักที่ทำให้ความรักของคุณกับเขาต้องจบกันออกมาก็ได้ ความรู้สึกที่มันเสียใจในความรู้สึกกับคำพูดคำจาที่เขาทำไว้กับคุณด้วยก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ สิบถ้วยนะ เป็นไพ่ของการที่เหมือนความเป็นครอบเป็นครัวความห่วงใย คุณคือคนที่เอาใจใส่เขาดีที่สุด คุณคือคนที่ห่วงใย เพราะมีพลังงานของไพ่ควีนเนี่ยเป็นไพ่พลังงานของความเอาใจใส่ในตัวตนของคุณนะ เป็นไพ่ของการติดต่อนะครับ เป็นไพ่ของคิงนะ เป็นไพ่ของเดททุกสิ่งทุกอย่างกับการที่กับคนที่คนหนึ่งที่อาจที่จะไปเรียนรู้กับสิ่งใหม่มา เรียนรู้กับโลกใหม่ หรือการไปเรียนรู้กับคนใหม่มา การที่รู้สึกถึงความพลัดพรากความผิดหวังกับการกระทำที่เขาเขาทำไว้กับคุณแล้วก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการจบการพลัดพรากในความรู้สึก ในตอนนี้เขาอาจจะรู้ถึงความพลัดพรากกับความรู้สึกที่เคยเป็นครอบเป็นครัวกันก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของสามเหรียญ การอยากกลับเข้ามาคุย อยากกลับเข้ามาติดต่อพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ มันเหมือนมีกำแพงในความรู้สึก หรือกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะมีการที่คุณกับเขาอาจที่จะนิ่งไปนานหรือในความนิ่งของคุณในตอนเนี้ยเขาไม่รู้ที่จะติดต่อกลับเข้ามาทักทายแก้ไขขอโอกาสกับคุณยังไงดีก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะครับ ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะ มีไพ่พลังงานของไพ่สี่เหรียญนะที่มีพลังงานของไพ่ Eight of Cup นะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่เจ็ดเหรียญ การรอคอยในความรู้สึกในตัวตนของเขา เป็นฝ่ายเขาซะมากกว่าแล้วแหละ ที่เหมือนคนคนหนึ่งที่รอคอยกับสิ่งต่างๆ ในความรู้สึกตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เฝ้ารอคุณให้โอกาสหรือการที่เปิดโอกาสให้กับเขาได้มาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณ คุณจะดูถึงความทุ่มเทความพยายามความตั้งใจในตัวของเขา Two of Cup เป็นไพ่ของการที่ทุกสิ่งทุกอย่างการพบเจอการเห็นคุณเห็นค่าการเห็นความรู้สึกของแต่ละฝ่ายมันเป็นพลังงานแห่งการที่เหมือนคนคนหนึ่งที่เคยห่วงใยต่างฝ่ายต่างมองตาแล้วรู้ใจเป็นไพ่แห่งการกลับมาปรับความเข้าใจระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะกับสิ่งที่เขารอคอยให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามา ทำในสิ่งที่เขา แก้ไขในสิ่งที่เขาทำ ผิดพลาดไปก็ได้นะเป็นไพ่แห่งการติดต่อกลับเข้ามาเคลียร์ใจในความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่า ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ มีไพ่ของการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงหรือการที่คนคนหนึ่งต้องกลับมาพิสูจน์ในตัวของเขาว่าเขาจะเหมือนคนที่พร้อมที่จะแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปจริงหรือเปล่าคุณไม่รีบร้อนกับความรู้สึกแล้วเพราะกับสิ่งที่ผ่านมามีไพ่ของ Victory แห่งความสำเร็จเนี่ยคุณผ่านกับเรื่องราวต่างๆในความรู้สึกของเขามามากพอแล้วก็ได้นะในความรู้สึกตอนนี้ที่เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งไปนะ มีไพ่พลังงานของไพ่สองไม้เท้านะครับมีไพ่แห่งการที่เหมือนคนคนหนึ่งที่ มองไปข้างหน้าในอนาคตการวางแบบแผนให้กับตัวของคุณเองก็ได้เป็นไพ่แห่งความนิ่งการกลับมานิ่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องอนาคตในตัวของคุณเองซะมากกว่าแล้วก็ได้นะครับเป็นไพ่ของแปดเหรียญหรือช่วงนี้ของชาวธาตุไฟเนี่ยในความรู้สึกของคุณหรือในความคิดของคุณคุณอาจที่จะให้เวลาไปกับงานหรือการที่ทำงานเพื่ออนาคตทางด้านการเงินของคุณก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้น Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเรารอวันเวลาที่คุณได้พบเจอกับคนคนหนึ่งมันจะมีความรู้สึกที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรักและความผูกพันนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ เด็กถือถ้วยหรือคนคนนี้ที่จะอายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะอ่าหรือคนคนนี้ที่เคยผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาก็ได้นะครับหรือมีคนคนหนึ่งที่รู้สึกเจ็บกับสิ่งที่เขาทำผิดไว้หรือการกลับมาขอคำสัญญาระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้การความชัดเจนนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังเป็นไพ่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้นะมีพลังงานของการที่ในความอบอุ่นของคุณเหมือนเขาจะมายอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้รับคุณกลับคืนไปในความการดูแล และเอาใจใส่ระหว่างคุณกับเขานะเป็นไพ่แห่งการที่เขาจะยอมทุกๆอย่างเพื่อที่เหมือนคนคนหนึ่งที่ผิดสัญญาไปแล้วเขาจะกลับเข้ามาแก้ไขในความรู้สึกระหว่างเขานะครับมีไพ่ของ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์เป็นไพ่แห่งการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับเข้ามาชั่งใจหรือเป็นฝ่ายเขาในช่วงนี้อาจจะมีพลังความรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหน็บหนาวรู้สึกอ้างว้างในความรู้สึกในวันเวลาที่ไม่มีคุณโหยหากับวันเวลาเก่าๆในตัวของเขาก็ได้โอกาสต่างๆมีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ Devil นะเป็นไพ่ของ The Tower การจับได้การโป๊แตกความรู้สึกในความรู้สึกลึกๆมันก็พังไปแล้วในความรู้สึกหรือเขาอาจที่จะไปพลังงานของการที่ลุ่มหลงไปในความรู้สึกการตื่นรู้แล้วกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งของเขาทำให้ความรักในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนคนที่วาวุ่นกังวลใจในความรู้สึกว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปการที่คุณจะให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งคุณจะให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะเออเป็นไพ่แห่งการที่เหมือนคนคนหนึ่งที่อยากกลับเข้ามาติดต่อพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งกลัวคุณไม่ให้โอกาสกับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดในความรู้สึกไปก็ได้นะอ่าขอดูพลังงานของไพ่ สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ ขอพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ มีไพ่ของ The World นะ เป็นไพ่ของเมเจอร์ใบสุดท้าย ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา เป็นประสบการณ์ที่ทำให้คุณเข้มแข็ง เป็นพลังงานแห่งการที่ทำให้คุณเติบโตขึ้นนะ เป็นพลังงานแห่งการเดินทางต่างชาติหรือการถิ่นแดนไกลของคุณก็ได้นะ เป็นไพ่ของการที่มีคนที่ทำงานเกี่ยวด้านองค์กรต่างประเทศก็ได้นะ เป็นไพ่ของคนที่มีไพ่ของการเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่การติดต่อการพูดคุย เป็นไพ่ของการที่เหมือนการสื่อสารในช่วงนี้ของคุณนะ เป็นไพ่ของการที่มี Queen of Cup เป็นกัลยาณมิตรนะ เป็นไพ่ของ Knight of Cup นะครับ เป็นไพ่ของ The Emperor เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นไพ่ของ King ถือถ้วย เป็นไพ่ของพ่อไม้แม่ไม้ในช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ King ถือถ้วยนะ เป็นไพ่ของคนที่มีความเอาใจใส่ คนที่ take care คนที่เอาใจใส่กับคุณนะ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ ติดไม้เท้าความเป็นครอบเป็นครัวนะครับ เป็นไพ่ของการที่มีคนที่ห่างกันไปอยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มีไพ่พลังงานของไพ่ห้าดาบการเลิกลาการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน มีฝ่ายหนึ่งที่ถอยออกมาในความรู้สึกเป็นไพ่ของไพ่ Six of Cups มีไพ่ของ The Chariot นะครับกรกฎลัคนากรกฎ มีไพ่ของ Wheel of Fortune นะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยวันเวลาในความทรงจำระหว่างคุณกับเขามีห้วงเวลาดีๆ ระหว่างคุณกับเขานะเป็นไพ่ของคนเก่าๆที่คิดถึง นะ ที่คิดถึงคุณอยู่ที่อยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คือห้วงเวลาระหว่างคุณกับเขาที่มีความเป็นกัลยาณมิตรความเอาใจใส่ เป็นคนที่มีเป้าหมายเดียวกันระหว่างคุณกับเขาอยากกลับเข้ามาเป็นครอบเป็นครัวอยู่ในวันเวลา เดียวกันกับคุณนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู กาลเวลานำพาพบเจอคู่กัลยาณมิตร คู่คนที่เกื้อกูล คนที่เกื้อหนุน ระหว่างคุณและเขานะครับอ่า หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ